ครับเราไปดูจังหวัดหนองคายกันนะครับ เริ่มจากแยก ท่าบ่อนะครับจากเมืองอุดร วันนี้ก็จะเมฆเยอะหน่อยนะครับ เป็นเมฆฝน จากทางฝั่ง ประเทศเพื่อนบ้านเราจากประเทศลาวนะครับ ก็มาดูแล้วครับจังหวัดหนองคายนี่มีการเจริญเติบโตมากนะครับ โดยเฉพาะการค้าขาย สองฝั่งนะครับ ดูถนนหกเลนนะครับ เข้ามาจากแยกนะครับ ไปท่าบ่อเนี่ย หกเลนนะครับ ใครที่ไม่เคยมาหนองคาย ก็จะเห็นนะครับหรือเคยเคยมาแล้วแต่มานานแล้วก็ จะสังเกตการเปลี่ยนแปลงได้ สำหรับผมนะครับ ไม่ได้มาสามปีแล้วนะครับ ก็เพิ่งกลับมาปีนี้ก็ถือว่า ใหญ่นะครับ เจริญแตก แตกต่างมากนะครับ หนองคายสิบกิโลเวียงจันทร์สามสิบสามนะครับจากตรงนี้นะครับเมื่อกี้ดูจากป้าย นะครับ นี่นะครับ วิ่งเข้าไปพายุแล้วครับสิบโล ดูความเจริญจากตัวเมืองสิบโลก็ มีเขาความเจริญนะครับ ข้างหน้าก็เป็นทางรถไฟนะครับ สองข้างฝั่งเมื่อก่อนที่มานะครับไม่มีร้านต้นไม้ต้นไม้เดี๋ยวนี้มีต้น ร้านต้นไม้มีแพลนปูนมี บริษัทต่างๆมาทำสำนักงานนะอย่างนั้นแลกตาซอยนะครับ นี่นะครับ แต่ตอนนี้ออกเลนขับสบายนะครับ แล้วขับไปเรื่อยๆนะครับ เห็นว่าระยะสิบกิโลก่อนถึงตัวเมืองนี่โอ้เจริญนะครับ ยินดีต้อนรับสู่หนองคายนะครับ นี่เรายังไม่เข้าตัวเมืองนะครับเหลือประมาณสักแปดกิโล ก็เห็นถึง การขยายตัวเมือง ออกมาชัดเจนมีโชว์รูมรถยนต์ นะครับ รถไถนา นะครับ นี่นะครับโอ้ สำหรับผมไม่ได้มาสามปีก็ต่างตา นะครับ ซ้ายแยกไปเวียงจันทร์แหม่สะพานมิตรภาพไทยลาวแน่เลย เราจะเข้าไป ที่ตัวหนองคาย ตัวเมืองนะครับ เส้นสองสามสามนะครับ ผ่านสี่แยกโอ้ จำไม่ได้นะครับ ตอนนี้มีโชว์รูมรถฮอนด้านะครับมาเปิดตรงนี้นะครับก่อนเข้าเมือง โอ้ ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะครับดู เสาไฟกลางถนนได้นะครับ รถเกิดเสียอะไรครับนี่ ไฟกระพริบโถ <laughs> ครับ อย่างนี้อันตรายนะครับ โอ้โห ฟ้า ฝนกำลังจะตกเลยครับให้ไปคาดอย่างนึงนะครับ เข้ามานิดนึงก็จะมีพวก โชว์รูมรถยนต์ห้างโกลบอลห้างแมคโคร นะครับ นี่นะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับเพราะว่า แสงไม่มีครับฝนตก นี่ครับโชว์รูมรถยนต์ เอ็ม จี Ford โอ้เยอะแยะครับ จำทางไม่ได้เลยครับ เพราะทางเป็นหกเลนแล้วครับ อืม ถนนกว้างขวางมากครับ ไม่ได้มาสามปีนี่โอ้เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆนะครับสำหรับจังหวัดหนองคาย จังหวัดชายแดนตรงข้ามกับ เมืองรองของประเทศเพื่อนบ้านคือประเทศ ลาวของของเพื่อนบ้านเรานะครับ อืม เริ่มเข้าตัวเมืองแล้วครับ นี่ก็เข้ามาทางแยก จากสองสามสามไปบึงกาฬนะครับหนองคายบึงกาฬ นี่นะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวเลี้ยวซ้าย ตรงไปเข้าเมืองตลาดอินโดจีนนะครับ ฝนตกนะครับ ภาพอาจจะไม่ใส แต่ก็ได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ นี่ฝนเริ่มตกแล้ว ครับเราก็จะมาเจอ ศูนย์ราชการหนองคายนะครับ ติดถนนเลยครับหมายเลขสองสามสาม ข้างหน้าก็เป็นตัวเมืองน่าจะเป็นตัวเมืองเก่านะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยครับเพราะไม่ได้มานาน ก็จะ สับสนเส้นทางนิดนึงเพราะว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ นี่น่าจะเป็นตัวเมืองเก่า โอ้ขยายกว้างขวางมากครับ ไม่ธรรมดา นะครับ เราจะไป อีกเส้นหนึ่งนะครับ ไปเชียงคานเส้นเชียงคานนะครับ โอเคจังหวัดหนองคายเอาแค่นี้ก่อนนะครับเนื่องจาก เราไม่ได้เข้าไปในเมืองเนื่องจากฝนตกนะครับ นี่ก็เราเข้าตัวเมืองหนองคายอยู่นะครับ แต่ไม่ได้เข้าไปใจกลางเมืองนะครับมาเส้น ท่าบ่อนะครับ ฝนก็จะตกแล้วครับ มาดู เอาดูตัวเมืองหนองคายต่อนะครับ เส้นทางนี่จำไม่ได้เลยครับ ไม่ได้มาหลายปีนะครับ พัฒนาไปโอ้ใหญ่มาก ข้างหน้านี้ก็เราจะไปอำเภอท่าบ่อนะครับ ตรงไปไปสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ โอเค โอ้มาหนองคาย หลายปีฝนก็ตกนะครับ นี่ข้ามทางรถไฟนะครับที่จะไปโผล่ สะพานมิตรภาพไทยลาวแล้วก็ข้ามไปท่านาแล้งนะครับ ขวาไปเวียงจันทร์นะครับซ้ายไปอุดรนะครับ เราก็จะไป อำเภอท่าบ่อ ตกแรงมากครับฝน โอเคนะครับ